สวัสดีค่ะพี่ดาหวันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมาหาพี่ดาหวันฝันแม่นอีกเนาะค่ะท่านผู้ชม เป็นจังไดเนาะ
ค่ะ
เอฟ ซี เนาะพี่ดาหวันเนาะสำหรับตัวเลขพี่ดาหวัน ห้าหกเจ็ดแปดโอ้
เจ็ดแปด ค่ะมีผู้ใดได้โชคได้หมานนำกันอยู่บ่จ๊ะ
ยค่ะท่านผู้ชม คันผู้ใดได้โชคได้ลาภนำพี่หวันก็คอมเมนต์เด้อท่านผู้ชม
<chuckles> ค่ะ
แสดงความดีใจเนาะพี่ดาหวันเนาะเต็มๆค่ะเลขทะเบียนรถผีมาเปิดปิดไฟรถเนาะพี่ดาหวันเนาะ
แม่นจ้ะ
แล้วก็กับอีกวันเกิดพี่หวัน
วันที่เจ็ด
แม่นพี่หวันว่าวันที่เจ็ด
พระเป็นแปด
อุ้ยค่ะท่านผู้ชม
เข้าตรงตรงเป๊ะเป๊ะเลยจ้ะ <chuckles>
แล้วก็ในคลิปคืนที่
โค้งสุดท้าย
เลขจะออกโค้งสุดท้ายเนาะพี่หวัน
ฝันคืนวันพระ
อืม
ฝันเห็นผู้เฒ่ากับเด็กน้อย
ขนลุกเลยค่ะพี่หวันพี่หวันว่าฝันเห็นผู้เฒ่ากับเด็กน้อยแต่ว่าในคลิป
ค่ะ ผู้เฒ่าเป็นเก้า
พี่หวันก็ได้เว้าอยู่ว่าผู้เฒ่านี่
เป็นเก้า เด็กน้อยเป็นหนึ่ง
โอ้ ย
แต่เราเอาความตายเข้าไปใส่
ค่ะมันก็เลย
ตายมันคือศูนย์
ค่ะ
แต่ว่าศูนย์บ่มาค่ะ <chuckles>
ค่ะก็เลยผิดพลาดแหน่เล็กน้อยเนาะ เอฟซี
เพราะว่ามัน
เนาะเฮาตีบ่แตกเนาะพี่หวันเนาะแต่ว่าก็มี
มันออก จ้ะ
เอฟ ซี เพิ่นตีความฝันพี่หวันนี่แบบเป๊ะๆเลยเดะในโค้งสุดท้าย
ค่ะ
แต่ว่าตอนที่คลิปที่พี่หวันว่าฝันเห็นไอ้ผีมาเปิดปิดไฟรถเลขทะเบียนรถเข้าเต็มๆค่ะท่านผู้ชมอ่ะเป็นจั่งใดพี่หวันรอบนี้ช่วงต้นๆวีคแน่เนาะกะจั่งใดกะมาติดตาม
แม่นจ้ะ ฝันต่องวด
อื
เขาเอิ้นฝันต่องวด
มค่ะเป็นจั่งใดพี่หวันฝันว่าจั่งใด
ก็ฝันสดสดใหม่ใหม่สดสดเลยเมื่อคืนนี้
อืม
อ่า เริ่มแรกอะฝันว่าไปเที่ยว ไปเที่ยวผับ กินเหล้านี่แหละกินเหล้าม่วนม่วน
อ๋อค่ะ
อ่า เที่ยวไปเที่ยวมาพ้อผู้บ่าวเก่า
โอ้พ้อผู้บ่าวเก่า
พ้อผู้บ่าวเก่าจ้า
ค่ะ
ทีนี้ เห็น เห็นหน้าแบบชัดแจ๋วเลยว่าเป็นเพิ่นนั่นนะ อ่า พอ พอผับเลิก แต่ว่าก็บ่ได้คุยหยังกัน ต่างคนก็ต่างแนมหน้ากันซื่อซื่อยิ้มให้กัน พอผับเลิก เรา เราก็ออกจากผับ เราก็สิเมือล่ะบัดนี้ เมือ ระหว่างทางเมือน่ะ จัก ในความฝันมันเรื่อง เลือนลางนะว่าย่างหรือ หรือขี่รถ ถ้าขี่รถนี่ก็จะเป็นจักรยานหรือบ่ก็มอเตอร์ไซค์ จำบ่ได้
ค่ะ
เพราะว่ามัน มัน มันบ่ค่อยชัดปานใดนะค่ะในความฝัน แบบจำได้แหน่ จำบ่ได้แหน่
จัก จักเป็นจักรยานหรือว่ามอเตอร์ไซค์ก็บ่แน่ใจ
แม่นจ้ะ บ่แน่ใจ
แต่ว่าบ่ได้ขี่รถยนต์แล้ว
บ่ได้ขี่รถยนต์
อืมค่ะ
ก็ไปผู้เดียวระหว่างทาง ก็รอบรอบนี่เหมือนจะมีกกไม้กกตอกแหน่ เป็นทุ่งนาแหน่ เอ้า ออกมาจากผับคือเป็น
อ๋อเป็นบรรยากาศที่แบบว่ามีแต่ป่าแล้วก็เป็นทุ่งนาเปลี่ยวๆบ่
ลักษณะนี้ แม่นเป็น เป็นทุ่งเออ เป็นทุ่งนา เป็นกกไม้ อยู่บ่อยู่หมาแหมแล่นมา หมานั่นสิเป็นหมาคือจั่งหมาคนเลี้ยงนี่ล่ะ คนเลี้ยงไว้สิมีเจ้าของ เพราะว่าเพิ่นใส่ปลอกคอแหม
อืม อ๋อ
เพิ่นใส่ปลอกคอ อ่า ทีนี้คือจั่งสิแล่นมาไล่เรา แต่ว่าเราก็กันไว้ เราก็ขู่มันคืนจั่งซี้นะ
โอ
เราไล่มันจั่ง้ซี้ <humming>
แบบ เฮ้อ ๆ ใส่เลย
เออ พอไล่มันแล้วมันก็แล่นหนีเรา แล่นไปแล่นมาอยู่บ่อยู่ มีผู้เฒ่าเข้ามาบัดนี้
โอ๊ยผู้เฒ่าอีกแล้ว
ผู้เฒ่า อ่า ผู้เฒ่าอีกแล้ว แต่ว่าเป็นผู้เฒ่าผู้ชาย ชัดแจ๋วเลย แต่ว่าบ่รู้จักเพิ่น
บาดนี้
จักเพิ่นเป็นไผ
พี่หวันขออนุญาตถามพี่หวันแหน่จักหน่อยผู้เฒ่าผู้ชายนี่ใส่ชุดสีหยังบัดนี้พี่หวัน
ผู้เฒ่าผู้ชายใส่เสื้อสีดำ
แบบเก่าบ่ โอ้รอบนี้ใส่เสื้อสีดำ
ใส่สีดำ หมาก็สีดำ
โอ้ค่ะ
อุ้ย เว้าแล้วก็ขนลุก
ขนลุก
เอ้า ขนลุกอีหลีเดะ
ค่ะขนลุกอีหลีค่ะพี่หวัน
<gasps> ขนลุก
บาดนี้จั่งใดต่อ
ผู้เฒ่าก็สีดำ พอมันแล่นหนีเรา แล่น แล่นหนีแล้ว เราก็นำไปไล่มันอีก แบบว่าย้านมันเข้ามากัดเราหั้นนะ
โอ้
แต่ว่าเราก็บ่ยอมแพ้มัน เราก็ไล่มันไปคือกัน รอบแรกเรานั้นบ่ออกเสียง คือจั่งแบบบ่มีเสียงไล่มันหั้นนะ
อ๋อค่ะ
ก็สิขู่มันอีก ขู่มันอีก บัดขู่ไปขู่มามันแล่นไปลี้เรา โตละลอยขึ้น
โตพี่หวันนั่นลอยขึ้นเลย
ผู้เฒ่าก็ลอยนำบัดนี้
อ้าว
ลอยขึ้นมานำสิไปไล่หมาช่วย ว่าซั้น ร้อง ร้องใส่หมานั่น อู้ย ขนคิงลุก ท่านผู้ชมขนคิงลุก
ค่ะ
ร้องใส่
ร้องอยู่
ร้องดังขึ้นดังขึ้น
พี่หวันขออนุญาตถามอีกแหน่จักหน่อยร้องขึ้นในขณะที่โตผู้เฒ่าละลอยขึ้นแล้วก็ในขณะที่โตพี่หวันลอยขึ้นเทิงฟ้านั่นบ่
ค่ะ แม่นจ้ะ
อืมค่ะ
ร้องเสียงดังแบบสิไล่หมามันน่ะ
ค่ะ
เพราะว่าย้านมันมากัด คือจั่งไล่ให้มันย้านเราหั้นนะเพราะว่าเรา
อืมแบบว่าขู่มัน
แม่น คันเราสิไปต่อเราก็ย้านมันแล่นมากัดเรา เราก็เลยแบบสิขู่มันให้มันแล่นหนีให้มัน
โอ้ไปไกลๆเลยอ๋อค่ะ
ไปไกลไกลเลย ก็ขู่ดังขึ้นดังขึ้น แฟนเลยปลุกค่ะ
โอ้จนแบบ
ปลุกเขย่า
ร้องไหล ร้องเป็นเสียงไหลหลัวไหลลวงออกมาเลย
ไหลออกมาเลย แฟนเลยปลุก
อืม
ปลุกเขย่าเรา เราก็เลยตื่น เราก็เลยว่า
อืม
อ้าว ปลุก ปลุกหนูทำไม เราก็จะเอิ้นแฟนว่าป๊าป๊า
อืม
ป๊าป๊าปลุกหนูทำไม
ค่ะ ค่ะ
หนูร้องเสียงดังมากว่าซั้น
โอ
แฟนนั่นว่าห้นูร้องเสียงดังมาก
ค่ะ
อ้าว หนูร้องยังไง โฮ่โฮ่โฮ่ แฟนว่าโฮ่โฮ่โฮ่ว่าซั้น
โอ้ เป็นเสียงเฮ้อเฮ้อจั่งซี้บ่พี่หวันโอ๊ยขอโทษขออภัยเด้อ
แม่นจ้ะ
เอฟ ซี ก็เฮ็ดเสียงให้มันคือๆแหน่เนาะพี่หวันเนาะ
ร้องเสียงดังแบบออกมา
โอ้
<laughs>
ค่ะ
ดึกดึกนั่นก็เลยลุกขึ้นมาแนมเบิ่งหน้าต่าง เอ้า ค่อนสิแจ้ง
อ
ค่อนืสิแจ้งค่ะ
ม ขอนสิแจ้ง
ระหว่างตีสี่ตีห้าเลยลุกไปเข้าห้องน้ำ
อื มค่ะๆก็ตื่นเลย
ก็ ก็เลยตื่นเลย
อื ม
หลังจากนั้นก็บ่ได้ฝันอีก
ฝันว่าลอยขึ้นอีกแล้วเดะพี่หวัน คือแอดจำได้เดะในคลิปก่อนก่อน
แต่ว่างวดนี้ก็คือบ่มีความมั่นใจ เพราะว่า
บ่ทันมั่นใจ
สิว่าฝันดีมันก็จักดีบ่หรือบ่ดีพี่น้อง เพราะว่า
เพราะว่าถูก ถูกหมาไล่เนาะพี่หวันเนาะ
หมาก็เป็น ได้ยินเพิ่นว่าน่ะหมามันบ่ดีอยู่แล้ว
อื
แล้วทีนี้หมา
ม
หมาน่ะเพิ่นว่าเป็นปอบ หมาดำเพิ่นว่าเป็นปอ๊บ
ค่ะโอ ย ขนลุกเลยค่ะ
อ่า
หมาดำเป็นปอบ
แล้วแล้วผู้เฒ่าเพิ่นก็ใส่ชุดดำนำ เราก็เลยแบบ
โอ้
คันสิตี ตีเป็นตัวเลขให้ ให้ เอฟ ซี ก็ย้านมันบ่อันนี้ ก็คือว่ายังมี
บ่บ่บ่ทันมั่นใจเนาะพี่หวันเนาะ
ยังบ่มีความมั่นใจ ก็เลยแบบว่าให้
อื ม
ให้ ให้ เอฟ ซี ไปพิจารณาเอา
แต่ว่าคันตีเป็นตัวเลขนี่พี่หวันนี่จะเอาประมาณใด
อ่า ก็ได้ยิน เคยได้ยิน เอฟ ซี นี่ล่ะมาตีให้ว่าแมวห้าหมาหก
อื
จ้ะ
ม ค่ะ
ก็ก็แม่นความเพิ่น ทีนี้มันก็ออกหกตามนั้นที่เคยฝันมา
อ้อ โอ้ค่ะ
ฝันเห็นหมาน่ะ แต่ทีนี้มันเป็นหมาดำ เราก็เลยแบบบ่มั่นใจ
แต่ว่าผู้เฒ่า
แมวห้าหมาหก
ผู้เฒ่าก็เก้าเนาะ
ผู้เฒ่านี่เป็นเก้าจ้ะ
จะเป็น เก้าห้าหก บ่พี่หวัน
เก้าห้าหก เอาห้ามาเผื่อไว้เนาะ
อืม เพราะว่าหอห้าหอหก
ค่ะ
พี่หวันกับผู้เฒ่านั่นได้ลอยขึ้นไปเดะ เนาะ
จ้ะ
บาดนี้ อะ จั่งใดก็ต้องหาแนวทางให้ เอฟ ซี เนาะพี่หวันเนาะ เผื่อไว้สักหนึ่งตัว เดี๋ยวคันมีความเคลื่อนไหวจั่งใดแอดก็สิมาติดตามทุกความเคลื่อนไหวเนาะพี่หวันเนาะ เพราะว่า
ค่ะ
พี่หวันนี่ก็ถือว่าเป็นคนที่ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งค่ะท่านผู้ชม คันเพิ่นได้ฝันแล้วตัวเลขเพิ่นนี่ก็จะเป๊ะๆเนาะพี่หวันเนาะ แต่ว่าในรอบนี้พี่หวันก็ยังบ่ทันมั่นใจเนาะ
<chuckles>
แต่ว่าก็คันตีเป็นตัวเลขนี่สิประมาณใดพี่หวัน
จ้ะ อ่า ที่ ที่มักน่ะก็มักอยู่เดะ หกเก้า
หกเก้า
หกเก้าเก้าหก
ตัวเดียวเนาะพี่หวันเนาะ
จ้ะ
หกเก้าเก้าหกค่ะท่านผู้ชม
แล้วก็
ตัวที่พี่หวัน
หกห้าห้าหก
อือ หกเก้าเก้าหก แล้วก็หกห้าห้าหก แต่ว่าในรอบนี้ช่วงต้นวีคนี้พี่หวันก็ยังบ่ทันมั่นใจ เอาเป็นว่าช่วงโค้งโค้งสุดท้ายหรือว่ามีความเคลื่อนไหวแนวใดแอดก็สิมาตามอีกเนาะพี่หวันเนาะ
ค่ะ
เพื่อให้มันเกิดความมั่นใจเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ยังต้นวีคอยู่ ก็ถือว่าพี่หวันเพิ่นก็ฝันค่ะท่านผู้ชมก็มาติดตามคือเก่าเนาะค่ะเนาะจน
จ้ะ
จนร้องไห้ไหลลัวไหลลวงเลย แต่ว่า
ร้องออกมาเลยค่ะ บ่ แต่ว่าบ่ได้ไห้
อืม แต่ว่า
ร้องออกมาเสียงดังเลย
อืม ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้พี่หวันก็ได้ไปทำบุญเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ มื้อเช้าไปทำบุญ
อยู่วัด พระเจ้าใหญ่อินแปงเนาะ
ค่ะ
ไปแต่งรับโชครับลาภมาค่ะท่านผู้ชม ก็จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมโชคๆหมานๆกับพี่ดาหวันฝันแม่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวจั่งใดก็ไปเบิ่งตัวเลขของพี่หวันในท้ายคลิปค่ะท่านผู้ชม สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่ดาหวันฝันแม่นหลายๆค่ะ
<chuckles>
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของพี่ดาหวันฝันแม่นเนาะค่ะท่านผู้ชมหกเก้า หกห้าเนาะค่ะท่านผู้ชมประจำงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะฝันเห็นหมาค่ะ เห็นหมาไล่พี่ดาหวันน่ะก็ไล่หมาค่ะท่านผู้ชมเป็นหมาดำเนาะค่ะเนาะแต่ว่าพี่หวันนั่นก็ลอยขึ้นเทิงฟ้าพู้นค่ะก็มีผู้เฒ่าผู้ชายค่ะ ใส่ชุดสีดำลอยขึ้นไปเนาะค่ะ พี่ดาหวันเพิ่นก็เลยตีเป็นตัวเลขให้หกเก้าแล้วก็หกห้าเนาะค่ะท่านผู้ชม จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคโชคหมานหมานกับตัวเลขของพี่ดาหวันเนาะค่ะเนาะคันมีความเคลื่อนไหวหรือว่าพี่ดาหวันมีความฝันมาเพิ่มเติมอีก เดี๋ยวแอดก็สิติดตามมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านคือเก่าเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ